สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Volvo XC90 เครื่องยนต์ 2.4 d5 เกียร์ออโต้ปี 2012 ค่ะ คันนี้ราคาโปรโมชั่นตั้งขายที่ 659,000 บาทเท่านั้นนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ ลายไม้ค่ะ รถสวยนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ คันนี้ใช้เงินออกรถ 50,000 บาทขึ้นไปนะคะ ผ่อนเดือนละ 12,000 บาทค่ะ เบาะปรับไฟฟ้ามี memory ด้วยนะคะ มี memory 3 จุดนะคะ รถสวยค่ะ กว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ เบาะ3แถวค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV สภาพสวยๆแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ เบาะหลังสามารถพับได้ด้วยนะคะ กว้างขวางนั่งสบายเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Full option ค่ะ หรูหรามากๆเลยค่ะ เป็นรถ SUV ที่น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Volvo XC90 นะคะ เครื่องยนต์ 2.4 d5 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2012 ค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092505500858 ติดต่อแอมค่ะ